ในอดีตกาล ชาวนาทุกคนต่างเคารพบูชาแม่โพสพ เทพีแห่งข้าวและความอุดมสมบูรณ์ ตามความเชื่อของชาวไทย แม่โพสพคือวิญญาณที่สถิตอยู่ในต้นข้าว เธอเป็นผู้คุ้มครอง ดูแล ให้ข้าวเจริญเติบโต และให้ผลผลิตที่ดี ถ้าไม่มีแม่โพสพ ข้าวในนาอาจจะเหี่ยวเฉา และสูญเสียความอุดมสมบูรณ์ เรื่องเล่าของแม่โพสพนั้นถูกถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น และยังคงเป็นตำนานที่ได้รับการนับถือมาจนถึงปัจจุบัน ชาวนาในหมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีความศรัทธาในแม่โพสพอย่างแรงกล้า ก่อนที่จะเริ่มฤดูการปลูกข้าว พวกเขาจะทำพิธีบูชาแม่โพสพเพื่อขอพร ให้การปลูกข้าวในปีนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ พวกเขาเชื่อว่า แม่โพสพจะคุ้มครองพืชพันธุ์และช่วยให้ข้าวเจริญเติบโต พิธีบูชานี้มีความสำคัญ และเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของชาวนาในหมู่บ้าน วันหนึ่ง ชาวนาบางคนในหมู่บ้าน กลับไม่เคารพบูชาแม่โพสพอย่างที่เคยเป็น พวกเขาลืมทำพิธีบูชา และปฏิบัติต่อข้าวในนาอย่างไม่ใส่ใจ ด้วยความโกรธและเสียใจ แม่โพสพจึงตัดสินใจ ลงโทษชาวนาเหล่านั้น ด้วยการทำให้ข้าวในนาของพวกเขาเหี่ยวเฉา และไม่เจริญเติบโต เมื่อความอุดมสมบูรณ์ของข้าวในนาเริ่มลดลง ชาวนาจึงตระหนักถึงความผิดพลาดของพวกเขา มีหลายคนที่เริ่มเห็นเงาร่างของแม่โพสพปรากฏตัวในทุ่งนา เธอปรากฏตัวพร้อมกับลมที่พัดแรง และเสียงหวีดหวิวที่ดังก้องในคืนที่เงียบสงบ ชาวนาหลายคนเชื่อว่า แม่โพสพกำลังเตือนพวกเขาถึงความสำคัญของการเคารพบูชา ชาวนาที่รู้สึกผิดหวังและกลัวความโกรธของแม่โพสพ พยายามหาทางขอขมา พวกเขาจึงร่วมกันทำพิธีบูชาและขอขมาจากแม่โพสพ ด้วยการนำข้าวเปลือกที่สวยงามและดอกไม้มาเซ่นไหว้ พวกเขาขอให้แม่โพสพยกโทษและคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับข้าวในนาอีกครั้ง หลังจากชาวนาขอขมาและบูชาแม่โพสพจากจริงใจ ข้าวในนาก็กลับมาเจริญเติบโตอีกครั้ง ชาวนาเรียนรู้ถึงความสำคัญของการเคารพบูชาแม่โพสพ และไม่เคยลืมทำพิธีบูชาอีกเลย ตำนานของแม่โพสพยังคงถูกเล่าขานและสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เป็นเรื่องราวที่เตือนใจให้ชาวนารู้จักความเคารพและความซื่อสัตย์ต่อธรรมชาติ